ฮัลโหล ฮัลโหล เขียวหวานชาแนล ขอเชิญรับชมวิดีโอใหม่ๆได้แล้วจ้า
ก่อนที่จะมาขายไฟเบอร์นะ ผมเล่าเรื่องได้เลย แต่ก่อนก็จะเป็นในการที่แบบผมกับย่าเนี่ย เป็นคู่จิ้นใช่ไหม เขาเรียกคู่จิ้นแหละแต่ก่อน ก็เลยมาตกลงคบกัน เป็นแฟนกันจนได้มาแต่งงานกัน แต่เริ่มแรกในการขายของ ผมก็ขายเป็นโกโก้ โกโก้ ชาเขียว ชานม ของน้านุ่น แต่ก่อนนะ เปิดเริ่มแรกคือแบบคบกันปุ๊บคือหาตังค์เลย <laughs> เข้ามาคือหาตังค์ปุ๊บ มาเป็นทำเซรั่มทำกันแดด ถ้าหนึ่งกับสามอันเดียวกันไหมคะ หนึ่งกับสามนะฮะ หนึ่งกับสามอ่าน ถ้าตะกร้าหนึ่งก็คือหนึ่งห่อ ถ้าหนึ่งร้อยกว่าบาทคือหนึ่งซองนะฮะ ถ้าสามร้อยกว่าบาทนี่จะเป็นยี่สิบซอง คือจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้คือยี่สิบซอง ตัวนี้คือหนึ่งซอง เออใช่ อันนี้คือยี่สิบซอง หนึ่งห่อยี่สิบซอง แต่ว่าอันนี้คือหนึ่งห่อมีอยู่เจ็ดซอง อันนี้ ถ้าเป็นโปรหนึ่งแถมหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้ นะ เป็นแบบนี้ สองห่อเล็กแบบนี้ ถ้าสาม ถ้าเป็นห่อใหญ่ก็คือมันจะมีแค่สตรอเบอรี่เมลอนอย่างละสิบซองใน ในตัวเดียว ถ้าเราต่อ จนมาเป็นเซรั่มกันแดด ตอนนั้นเซรั่มกันแดดก็ขายดีมากๆ ขายดีมาก จนเราเลิกผลิต เลิกผลิต ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ขายไม่ดีนะ ขายดี แต่เราเลิกผลิต เพราะรู้สึกว่าเรายังได้ราคาสูงอยู่กับผลิตภัณฑ์ตัวนั้น มันได้กำไรไม่มาก ก็เลยเปลี่ยนมาทำไฟเบอร์ ไฟเบอร์ก็ ก็เริ่มจากที่เป็นกล่อง กล่องสี่เหลี่ยมเนี่ย หนึ่งกล่องมีอยู่ห้าซองนะแต่ก่อน กล่องแบบสำหรับผม ผมว่าว่าไม่สวยนะ ไม่สวยเลย แต่จากเริ่มแรกก็ถือว่าดี จากที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ไม่ไม่เรียกหมดแล้วเหรอคะ อ่า เติมฮะ เติม เติม เติมเติมหมดอะ ลูกค้าบอกเติมก็เติม โอเค ถึงไหน เอ่อ ถึง ถึงเป็นกล่อง ตอนนั้นมีอยู่สามรสชาตินะ ก็คือจะเป็น จะเป็น อ๋อ แต่ก่อน ก่อนที่จะทำมาเป็นกล่องอะ ผมทำมาเป็นห่อ test ก่อน หนึ่งห่อ test นี่มีอยู่สามรสชาติ มีสตรอเบอรี่ เมลอน แล้วก็รสผุน test ไปส่ง test ไปให้ทุกคน test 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 จนรู้สึกว่ามันโอเค ก็เลยทำมาเป็นกล่อง หนึ่งกล่องมีอยู่ห้าซอง ก็จะมีกล่องสตรอเบอรี่ กล่องเมลอน กล่องพุน สามรสชาตินี้ตัวไหนขายดีที่สุด ก็ยังยืนยันคำเดิมว่าจะเป็นเป็นสตรอเบอรี่ครับ และต่อมาก็จะเป็นเมลอน แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นพุน จนขายมานานจนปีหนึ่งสองปี จากสินค้าขายได้หลักหมื่นจนมาสินค้าขายได้หลักแสน ก็จะเป็นก็จะเป็นสินค้าที่แบบเออมันเริ่มดีขึ้น แต่ก็ขายได้เรื่อยๆนะ แต่ก็แต่ก่อนนะขายก็ขายได้เรื่อยก็ขายได้เยอะแหละ จนมาเปลี่ยนเป็นแพ็กเกจมาเป็นแพ็กเกจตัวนี้ สองปีนะ ค่อยเปลี่ยนแพ็กเกจมาเป็นตัวนี้ แล้วก็มีคอลลาเจนวีซีด้วยพ่อ อ๋อ ลืมไป มันเป็นกล่องใช่ไหม เออ มันมีตอนที่ติดขัด ติดขัดตอนนั้นคือไฟเบอร์ เป็นกล่องอะ พอมันเป็นกล่องอะ ก็ขายได้ ขายได้ ขายได้เยอะอยู่ จนเรามาทำสครับ จนทำสครับ สครับก็คือ ตอนนั้นก็ทำโรงงานเดียวกันนี่แหละ ทำกับพี่มิ้น ตอนนั้นน่ะ ทำสครับ โรงงานเดียวกัน ทำมา ทำมาก็แบบ ขายดีนะ คนตอนนี้คนยังมาถามซื้อสครับอยู่เลย แต่เลิกขายไปแล้ว เพราะว่า ถามว่าอะไร ก็อยากลองเปลี่ยนขายอันใหม่ดูใช่ไฟเบอร์ชง ชงทำไมมันเป็นตะกอนคะ ผมแนะนำว่าการที่ชงเนี่ย ถ้าน้ำเย็นจัดมันเป็น หนึ่ง น้ำเย็นจัด สอง เนี่ย แนะนำว่าเทน้ำก่อนค่อย ค่อย ค่อยชง ชง ค่อย ค่อยเทน้ำลงไปค่อยส่งนะ ถ้าน้ำเย็นจัดนี่เทไป มันจะเป็น เหมือนจะเป็นก้อนใช่ไหม แต่คนนานๆไปมันก็ มันก็แตกฮะ หนึ่ง น้ำเย็นจัด สอง เนี่ยต้องเทน้ำก่อนค่อยเทเป็นผงลงนะครับ แต่ถ้าเม็ดเป็นเม็ดดำๆเนี่ยมันคือเป็น เป็นของ มันเป็นพุนนะ สั่งแล้วค่ะตะกร้าสามขอบคุณครับ มันเป็นเม็ดพุน ส้มก็คือไฟเบอร์ใช่ไหมครับ ส้มก็คือไฟเบอร์ครับ อ่ะ จนมาทำมาถึงเวลาเล่าเรื่องแล้ว ทำแล้วครับ ก็เลิกทำ แต่ตอนนั้นก็ทำมาระยะประมาณ หนึ่ง สาม สี่ ประมาณหกเดือนครับ ทำสครับมาหกเดือน ช่วงนั้นก็อยู่ในห้องน้ำแบบนานมากๆ ใช้เวลาอยู่กับห้องน้ำ ไลฟ์ในห้องน้ำ เปิดไฟในห้องน้ำแบบ จนเท้าผมเกือบขาดตอนนั้นน่ะ ก็แบบเหยียบเหล็กปุ๊บ จนได้เย็บนะ ก็คือในการตั้งไฟผิดพลาด มีอุปสรรค มีอันตราย มีบาดเจ็บด้วย อยู่น้ำนานเกินไปก็จะมือแห้งมือเหี่ยวไป แต่ว่าขัดสครับก็ แต่เห็นผลดีนะครับ ผมบอกเลยว่าสูตรนี้คือเห็นผลดีมาก ถ้าขอเสียงคนที่มียังมีสครับอยู่ไหม มีไหมคนคนที่ยังมีสครับอยู่แต่ก็ยังใช้อยู่ ผมว่าน่าจะมีแหละ เพราะบางคนตอนนั้นคนก็จะตุนเยอะ เนื้ออยู่เห็นไหม จากทำสครับมาปุ๊บ เรามาทำควบคู่ ก็คือเรา เรามาทำมาเป็น เป็นคอลลาเจนกับวิตซี คอลลาเจนกับวิตซีทำขึ้นมา เพราะ เพราะอยากทำของผมที่ยืน รสส้มขมไหมครับ ไม่ขมครับ ไม่ขมครับ ไม่ขมเลย อร่อย อร่อย ทำคอลลาเจนกับวิตซี ขายตอนนั้นคือย่าท้องแล้ว เริ่มท้อง ตอนนั้นก็เริ่มท้องก็คือเริ่มไม่ได้ขายสครับ เพราะว่ามันเริ่มจะทำอะไรไม่ค่อยได้ ก็คือตอนนั้นก็เลิกด้วย เหตุผลตัวนี้ด้วย แล้วก็ไฟเบอร์ก็ไม่ได้ค่อยขาย เพราะว่าก็ยังไม่ได้โปรตรงนี้เพราะว่าย่ากินไม่ได้ ผมก็กินแทนกินทุกวัน เพราะว่าคนท้องมันกินไม่ได้อยู่แล้วนะ แต่ก็มีบางแอบกินก็มี แต่ไม่แนะนำทุกคนไปลองนะ แล้วก็ขายคอลลาเจนกับวิตซี แต่คอลลาเจนกับวิตซีผมบอกเลยครับว่าเราจะทำใหม่อยู่แล้วฮะ เราจะทำแบบดีกว่าเดิมเยอะเหมือนกัน